กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยนะครับกับกิจกรรมตีบอสหรรษาใน Genshin Impact นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมนี้แล้วครับบอสจะออกมา 3 ตัวเลย แต่ไม่ได้ออกมาพร้อมกันนะ ออกมาเรียงกันนะครับก็จะมีบอสลมก่อน แล้วก็บอสไฟฟ้า สุดท้ายก็บอสหินนะครับซึ่งมี debuff ยุบยับเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวผมจะเอาแนวทางของตัวละครฟรีไม่ใช่สายฟรีนะหมายถึงตัวละครฟรีนะครับเพราะว่าผมก็เปย์เป็นแสนเหมือนกัน <laughs> เอามาให้ดูเป็นแนวทางครับว่าตัวฟรีเราจะผ่านกิจกรรมนี้ไปได้ยังไงครับรวมไปถึง full team ที่ล่าคะแนนเต็มด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้เฉลยตรงนี้เลยว่าตบะแตกครับต้องกินอาหารถ้าไม่กินอาหารผ่านไม่ได้เหมือนกันครับไปดูบรรยากาศกันเลย สำหรับบอสในวันนี้ครับจะมี debuff ออกมาเยอะมากนะครับก็เดี๋ยวไปดูเลยกันแล้วกันนะครับส่วนตัวผมเนี่ยก็จะเลือกตามนี้เลยนะครับเวลาต่ำสุดก็คือ10กว่านาทีไปเลยนะครับเพราะว่ากลัวไม่ทันเหมือนกันนะแล้วก็พลังชีวิต monster เพิ่ม 25% 2 อันนี้ผมติ๊กไว้นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับมาดูว่าผมเอาอะไรออกบ้างนะครับคือผมเอาธาตุไฟออกเพราะว่าผมต้องเอาน้องแอมเบอร์มาทำ damage บอสธาตุไฟฟ้าถูกไหมครับไม่งั้นเดี๋ยวผมไม่มีคนจัดการบอสไฟฟ้าบาบาร่าก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับที่ผมเอาออกนะครับก็คือเมื่อพลังชีวิตของตัวละคร สูงกว่า 50% พลังโจมตีจะลดลง 25% ผมตั้งสมมติฐานว่าเลือดของผมจะเยอะกว่า 50% เสมอนะครับจะได้ไม่โดนหักตรงนี้ออกไปนะครับเวลาวิ่งนะครับสังเกตผมจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการ movement การขยับตัวเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหรือลดความเร็วผมเอาออกทั้งคู่เลยเพราะผมต้องการเล่นแบบยามปกติไงไม่ได้อยากจะให้มาโดน debuff เรื่องพวกนี้นะครับแล้วก็ผมสามารถเอาออกได้อีกหลายรายการนะครับที่ผมเอาออกคืออันนี้ครับเวลา cooldown skill ธาตุผมจะได้ใช้ skill ได้บ่อยขึ้นกว่าเดิมก็เลยเอาตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็พอลงมาดูด้านล่างครับผมเลือก buff อันนี้ครับซึ่ง3อันล่างเนี่ยถ้าเกิดเราเลือกเนี่ยมันจะได้ผล buff กับตัวละครเราคะแนนมันจะลดลงนะครับผมก็เลือกอันนี้ขึ้นมาคือถ้าเกิด พวกเราเนี่ยพลังหรือ HP สูงกว่า 90% อัตรา cri จะเพิ่ม 10% และความแรง cri 20% ก็จะเบ็ดเสร็จแล้วนะครับก็จะทำให้ได้แต้ม 2,925 คะแนน นะครับที่ผมเลือก debuff ไว้ทั้งหมดส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบธาตุที่ผมไม่ได้ใช้เห็นไหมธาตุน้ำแข็งเนี่ยผมไม่ได้ใช้เรื่องการ heal หรือว่าการโดนโจมตีต่างๆเนี่ยครับผมจะไม่ได้สนใจเลยเพราะผมเคยบอกแล้วใช่ไหมครับว่าเราต้องฝึกจนกว่าเราจะหลบการโจมตีบอสได้ทั้งหมดแต่วันนี้มันจะยากเพราะว่ามันสู้ติดกัน3ตัวเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับ สำหรับทีมในรอบนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย4คนนี้ครับซิงหลิงกับแอมเบอร์ก็เอามาเป็นตัวสั่นพ้องธาตุไฟเนาะ ได้ Attack เพิ่ม 25% นะครับโนเอลมาทำลายเสาของพวกธาตุหินและบางทีอาจจะออกมากางโล่อะไรเงี้ยจะได้แบบทำให้ตัวเองปลอดภัยมากขึ้นนะครับ บาบาร่าก็เอาไว้ทำ damage นะครับก็ได้ทั้งบอสลมแล้วก็บอสหินเลยใช่ไหมเพราะบอสหินนะมันติดไฟได้ก็จะเอาซิงหลิงมาทำการ combo กับบาบาร่าด้วยนะครับก็เริ่มเลยแล้วกันครับไป โอเคเริ่มได้ครับผม
ウサギ伯爵出撃。
มา
料理の時間だ。岩の重さ。
เฮ้ยมันถ่วงเวลาผมอ่ะ ดูดิ ถ่วงเวลาผมอ่ะ15วิกว่ามันจะออกมา โอ้โห my gosh my gosh มากๆ my gosh มากๆ เฮ้ยดูด มันเปลี่ยนพฤติกรรม ผมไม่ค่อยเจอมันเปิดด้วย2ท่านี้ก่อนเลยนะ ต่อไปพายุป่ะเนี่ยอ๋อไม่นึกว่าเปิดด้วยพายุนะร้องไห้เลย
岩の重さは
อะไรจะ hardcore gaming ขนาดนั้น
いや
อันนี้น่าจะพายุแล้วล่ะมันโจมตีไป3ครั้งละ ลอยรอเลยเดี๋ยวลงไปผมจะ ulti พายุน่าจะนิ่งเลยนะโอเคลงไปก่อนเวลา ไป
師匠の技を食らいなさ。料理の雨のようなミュージックスタート。いやよっえいや
ลงไปช้าไปครับกงจักรยังอยู่ เฮ้ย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 วิ่งหายนี่ก่อน โอเค
ゴバ
ผมต้องเปลี่ยนตัวตลอดเนี่ยเพราะว่าบาบาร่าผมถือหนังสือเนาะ
よっといや
เห็นไหมตีแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ต่อไปมันน่าจะดูดพลังงาน อ๋อยัง
よいしょ。
<laughs> ผมโดดอะไรของผมวะเนี่ย
熱々でしょ。といや
ครั้งนี้ดูดพลังงานแน่ผมแอบเก็บพลังงานมาก่อน เอาไปตีตรงนู้นทำไมผมจะเอาอันนี้ไม่ทันครับหนึ่งทีเกือบครับผม บอกเลยว่าเกือบ
みんな頑張ってね。
คือมันผมหันไปเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมผมหันจะไปตีไอ้ก้อนกลมๆเนี้ยแต่ว่ามันไม่หันให้ผมครับมันไปตีตัวอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยมันดูด
行くよ。
เศร้าเลยครับผม ไม่เป็นไรพลาดได้ครับผมเผื่อเวลามาแล้ว
えいはっとはっよっいや
กดชิปไม่ไปจ้ะสงสัยนิ้วล็อกแหละ
熱々でしょ。
<laughs> สงสัยนิ้วล็อกกดรัวจนเกินไปนิ้วล็อก ทำอะไรต่อ ผีเสื้อป่ะ โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับ เร็วเร็วด่วนด่วน
ゴバはっ、みんなを守るからね。はっ、ほっ、やあ。
ยังพอมีเวลาครับ อย่าลืมนะตัวละ8นาทีนะครับ ตัวที่ผมฆ่ายากที่สุดคือไอ้นี่แหละ มันใช้เวลานาน
ほっ、よっ、ほっ、バーバラ。はっ、と、えい、と、え
โอเคครับ ลอยเลย ลอยเก็บ เอาอันที่สูงก่อน เฮ้ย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 พลาดพลาด อย่าลงพื้นนะ ถ้าลงพื้นคือจบเลยนะครับ ไม่รู้ทันเปล่า เอทันพอดี คือลงพื้นแล้วจะบอกว่าเล่นยากเลยครับ เพราะว่ามันมีแอนิเมชันไง
熱々でしょ。
ต้องคอยแบบกด cancel อ่ะ
任せてください。
มัน warp แบบนี้ซวยแล้วครับ พายุอีกเวรกรรมทวงเวลา
はっと、
ทวงเวลาทำไม <laughs> ทวงเวลาทำไม เสียเวลานานมากครับ บอกเลย เผลอๆจะไม่ทันเอา
と、はっ、えい、えい、と、や
โอเค ต่อไป
よっ、
มา พักแขนพักขากันหน่อย
岩の重さ、ゴバー、火を吹け、
โอ้โหจะได้พักไหมเนี่ย
かけっこし。
ถ้าเมื่อยมือกดเปิดกระเป๋าเลยนะครับ <laughs> เปิดกระเป๋าเลย ไม่รู้ได้เปล่านะ กลัวเปิดกระเป๋าแล้วเวลามันลด เฮ้ย ติด ทำไมเขาต้องพลาสมาตลอดเลยเนี่ย
助けが必要な方がいるはずです。
เพิ่งครั้งแรกเลยนะที่ผมเจอมันพลาสมาแบบติดกัน และเนี่ยผมอยู่ใกล้อ่ะ มันอยู่ใกล้มากมันตามเห็นไหมครับ เหมือนที่ผมบอก มันจริงๆต้องแดชสวนไปแบบนี้ครับ ไม่เคยเจอมันมาพลาสมาตรงกลาง เศร้าเลย ไม่เป็นไรครับ
いや。
เตรียมอันติ วางไปตรงกลางแล้ว เข้าดีๆนะ ผมเคยโดนผลักออกมาแล้วผมไอ้นี่ไม่ได้เลยนะ
話が通じないなら、
ผมเข้าไปไม่ได้ผมเคยโดนผลัก
もう逃げ道はないよ。
ผมตายเลยอะ โดนผลักแบบว่า
準備できたかな。
เอ้า แล้วอัน <laughs> บาบาร่าอันติทำไม
みんなを守るからね。
เคยโดนผลักออกมาแล้วแบบว่าโคตรสวยอะ
はあ、バーバラ、行くよ。よっ、えい、はあ。
พลาสมาหมดยัง
いや、はあ。
ถ้าพลาสมาหมดอย่างนี้ต้องแดชสวน โอ้โห ยังเจ็บ ยังเจ็บ บอกเลยว่าเจ็บมาก
岩の重さは安心できます。
ตะวานมาอีกแล้ว บินใช่ไหมเอ้ย ไม่ มันค้อนไกลกระดาษ
元気出してよ。
บาบาร่าฮิวไปจ้ะ ตีพวกนี้ไปแล้วกัน
と。
ตีโดนมันอ่ะ เพราะว่าตีโดนจะได้บวกเลือดไปด้วย เป็นจังหวะพักของบาบาร่า
綺麗にしません。みんなを守るからね。えい、えい、ゴバーひよとやはっやバーバラとはっはっとはっ。
โอเคบาบาร่าฟื้นเลือดกลับขึ้นมาได้นะครับ ยังจะโดนอีกเหรอ ไม่คิดว่าจะโดนครับ ต้องให้บาบาร่าฮิว สว่านมาอีกแล้วครับ
バーバラ、行くよ。
โอเคครับเสียวๆเหมือนกันนะเนี่ย มันขัง ออกไม่ทัน ถ้าออกไม่ทัน บาบาร่าไม่ให้บาบาร่าแอมเบอร์ด่วนเลย อุ้ย
疲れた。
มองไม่โอ้โหตายก่อน ดีนะ ตื่นขึ้นมาเพราะว่าความสามารถของบาบาร่าครับ โอ้ยเสียงหลิงมาเลย โอเค ผ่านครับผม เฮ้ย ระวังไอ้เม็ดถั่วนี่แหละเม็ดถั่วตัวดีเลย
任せてください。ゴバー火を吹け。えいや任せてください。師匠の技を食らいなさい。はっほっ。
ผมต้องคอยเดินครับผมจะแดชบ่อยมากไม่ได้เพราะว่าผมเสียพลังงาน
よっと。
ทำไมต้องแดชอ้าวก็เอาไว้หลบไอ้กระสุนไงเนาะ มาร์กจุดโอเค 1 2 3จริงๆผมอันตีได้เลยตั้งแต่แรกนะ เพราะว่า regen น่าจะทัน โอเคมา
ミュージックスタート。
สวยแล้วผม
綺麗にし
เก็บมันไม่ทันไง จริงๆเสาผมน่าจะตีเสานะ เนี่ยจังหวะเนี้ยเสาแบบนานมากอะ ไม่เป็นไรผมพลาดไปแล้ว
騎士の風格に気をつけます。
เร็วๆก่อนมันจะทำลายโอเคผมทำลายได้ก่อน
料理の時間だよ。みんなを守るからね。
โอเคไปโนเอลเอาดีๆ
岩の重さは安心できます。
1 2 3 4 3 4 1
これで間に合いますね。
1 2 3 4 1 2โอเคครับผมก็จะเห็นว่ามีพลาดไปบ้างนะครับมีพลาดไปบ้างโดยเฉพาะหลังๆเพราะว่า เหนื่อยล้าแล้วจริงๆอ่ะ <laughs> เมื่อยอ่ะเมื่อยเพราะว่าคลิกแบบนานมากก็แนะนำว่าถ้าเกิดหาเวลาเบรกได้ก็ลองเบรกดูนะครับก็มันเป็นการต่อสู้ที่เรายิ่งพลาดเรายิ่งหัวเสียครับจริงๆนะยิ่งพลาดยิ่งหัวเสียเลยจริงๆสำหรับตัวละครที่ผมใช้นะครับก็เป็นบาบาร่าเหมือนเดิมครับเลเวลตันนะครับอาวุธก็ยังคงเป็น The Vicis อยู่นะครับเราเลยต้องเปลี่ยนตัวบ่อยๆไงยังคงเป็นอาวุธชิ้นนี้อยู่นะครับ ส่วน Artifact นะครับจริงๆถ้าเกิดว่ามีเซตน้ำนะเอาเซตน้ำมาใช้ก็ได้เพราะบอส2ตัวแรกผมไม่ได้ชาร์จตีเลยเห็นไหม ไม่ได้ชาร์จตีเลยมาชาร์จตีบอสหินตัวสุดท้ายเพราะฉะนั้นจริงๆเป็นเซตน้ำก็ได้แต่ว่าผมไม่ได้หา Artifact น้ำไว้เลยก็เลยยังคงต้องใช้อันนี้ต่อไปนะครับมันก็ตีแรงในระดับหนึ่งนะ ส่วนกลุ่มดาวก็ขั้น6ตั้งนานแล้วเนาะ พรสวรรค์นะครับก็อัพท่าแรกเกือบเต็มนะครับแล้วก็ท่าฮิวก็ขั้นละ5นะครับขั้นละ5แล้วมันได้รับผลโบนัสจากกลุ่มดาวด้วยไงมันก็เลยขึ้นกลายเป็นขั้น8ครับ ส่วน Ember ครับก็เลเวล70 เท่าเดิมครับไม่ได้อัปเกรดต่อนะฮะอาวุธก็ยังคงใช้ตัว Sharp Shooter Oath อยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเอา Amos Bow ของการวี่มาใช้เนี่ยเดี๋ยวจะมีข้อคอรหานะครับก็เลยใช้อันเดิมอยู่ครับเวล70 ธนูยิงจุดอ่อนนั่นเองครับ ส่วน Artifact ก็เป็น2ไฟนะครับแล้วก็2 Gladiator ชุดเดิมเลยครับผม กลุ่มดาวนะครับขั้น2ครับอยากปลดขั้น6ก็ยังไม่ได้กับเขาสักที ส่วนพรสวรรค์ครับก็อัพท่าแรกสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับก็คือได้แค่ขั้น6นะเพราะว่ามันเลเวลแค่70ไงมันอัพไปมากกว่านี้ไม่ได้ครับ ส่วนเซิงหลิงนะครับก็ออกมาโยนหมีรัวๆนะครับก็น้องยังคงเลเวล50เหมือนเดิมเดี๋ยวว่าจะอัพขึ้นสัก70แล้วเนี่ยเพราะว่าได้ใช้บ่อยมากครับมาทำ combo ธาตุเนาะ ส่วนอาวุธก็เป็นฟาวเนียสเหมือนเดิมครับจะได้แบบ ฟื้นฟู mana ไวนะครับถ้าเกิดว่ามี Skyward อะไรก็ใช้ไปเถอะเพราะว่าเราไม่ได้เน้น damage เนาะเราเน้นให้น้องมาทำปฏิกิริยาธาตุเพราะว่า artifact ของน้องเขาอะที่ผมให้ใส่ก็คือจะเป็น instructor นั่นเองนะครับหรือถ้าเกิดใครแบบคิดว่าได้ใช้ ulti บ่อยนะ เอาเป็นเซต Noblesse มาใส่ก็ได้นะครับจะได้เพิ่ม Attack 20% น่าจะมีผลมากกว่า Instructor แต่ Instructor เนี่ยคือน้องเขาโยนหมีได้บ่อยไงมันมีการ combo ธาตุบ่อย มันก็เลยแบบช่วยได้แบบต่อเนื่องมากกว่ารอ skill ulti ทีเดียว ส่วนกลุ่มดาวก็ขั้น6พรสวรรค์ก็ไม่ค่อยได้อัพครับ ก็อยู่กันแค่นี้สำหรับน้องเซียงหลิง ตัวต่อไปครับโนเอลครับผมก็ตามที่เห็นมาสร้างเกราะเป็นระยะระยะแล้วก็มีการเอาไปทำลายเสาของบอสหินนะครับก็ยังคงเลเวล50อยู่เหมือนเดิม อาวุธก็ยังคงเป็น The Bell อยู่นะครับเวลาเผลอโดนโจมตีก็จะสร้างโล่ขึ้นมาเนาะ ส่วน artifact ก็จะเป็น4 Gladiator เพราะว่าไม่รู้จะใส่อะไรเหมือนกันนะ หรืออาจจะไปใส่ Noblesse 4เลยก็ได้นะแต่คิดว่าอันตรายไปนิดนึงเพราะว่าเราต้องเก็บเกจให้โนเอลเนี่ยไปปิดฉากบอสหินถูกไหม แต่ถ้าเกิดเราใช้ตั้งแต่บอสลมผมก็ว่ามันก็น่าจะทันอยู่นะเพราะว่าไม่ได้ทำ damage อะไรออกมา ulti แล้วให้คนอื่นในตี้เราได้ Attack เพิ่ม 20% ก็น่าจะดีกว่า ส่วนกลุ่มดาวก็ขั้น6ครับ พรสวรรค์ก็ไม่ได้อัพอะไรเลยครับผม เอาล่ะทีนี้มาดูทีมคะแนนเต็มบ้างครับวันนี้คะแนนเยอะที่สุดเป็นปรากฏการณ์ครับเพราะว่า debuff มันเยอะไง อย่างที่เห็นครับ 5,355 คะแนนถ้าเกิดว่าเลือกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เป็นผลแย่กับเรานะครับ สำหรับทีมที่ผมจัดนะครับจะเป็นทีมที่จัดการบอสหินครับเพราะว่าบอสหินจะสร้างความปวดหัวให้ผมมากที่สุดละตัวอื่นนะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับและข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันโดน debuff ธาตุน้ำแข็งไงเพราะฉะนั้นผมเลยแบบจะโดนไปเยอะมากเลยน้องการวี่ของผมเนี่ยแต่โชคดีที่โบนัสตัวละครอ่ะ พอดีหัวผมมันบังอยู่โบนัสตัวละครเนี่ยน้องเขาได้บวกไปอีก 20% ก็ถือว่าไม่ลำบากเท่าเมื่อวาน <laughs> เมื่อวานน่ะลำบากเพราะว่าโบนัสก็ไม่ได้แล้วก็โดนหัก 50% นะครับและก็ที่สำคัญห้ามพลาดครับเพราะว่าเวลาของเราเนี่ยมันเหลือแค่5นาทีครับ เอาละหลังจากที่ผมลองมาไม่รู้กี่สิบรอบแล้วนะครับปรากฏว่าผมต้องกินอาหารนะครับ คือถ้าไม่กินไม่ทันมันจะขาดแบบประมาณ ไม่ได้ขาดเยอะ <laughs> ขาดเยอะมากครับ
部外者禁止。
ไม่คุ้มเลย มันไม่เรียกอุกกาบาตตกใส่หัว ปกติมันจะเรียกอุกกาบาตไง เนี่ยไม่ค่อยคีด้วย บอกเลยอันตรายครับ ถ้าไม่ค่อยคีอย่างเงี้ยผมจะไม่ไหว ผมมีเวลาให้ตัวเนี้ย2นาที ถ้ามากกว่า2นาทีผมไม่ไหวครับ
風雪の縮図。
我が名はドアクシン君なり。
よっ、次の仕事は。
พลาดไปละพลาดละ พลาดหนักเลยครับ อันนี้น่าจะเกิน2นาทีแล้วครับ งั้นต้องไปเล่นบอสไฟฟ้าให้ไวๆครับ คือบอสไฟฟ้ามันต้องจบไวอ่ะไม่งั้นไม่ผ่านนะครับ
岩の重さは安心。
ติดอะไรวะ ผมเดินไม่ได้เมื่อกี้ โอเคครับ อันนี้บอกเลยว่าตึงแล้วครับ ค่อนข้างตึงเลย
お触り禁止。
หาไม่เจอ สับสนกับอีกตัวหนึ่งไง
増刊化粧。
มันไม่อันติสักทีครับ มันเหมือนมันรู้อะว่าผมจะแพ้
瑠璃のように落ちなさい。
โอเคครับ บอสไฟฟ้าผมจัดการได้ไว อยู่ที่พลาสมาแล้วคราวนี้ โอเคครับ บอสหิน เอ้า
恐るるに足らず、
อันติไม่พอ
堅如盤石。
メイドの礼儀に気をつけます。
お触り禁止。次の仕事は？
岩山八九。
これで間に合いますね。
お触り禁止。
รอดูเลยไปไหน นี่ล่ะ
この仕事は排除するべきですね。
เฮ้ย ถอย
次の仕事は？
岩山八九。
โอเคครับผม คือมันพลาดตรงธาตุลมไปหน่อยอ่ะก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นอ่ะผมสามารถจบได้เร็วกว่านี้นะผมเหลือตั้ง40กว่าวินาทีอ่ะก็จบได้เหมือนที่ผมแชร์เข้าไปใน Facebook อะครับเพราะฉะนั้นจะจบเร็วหรือช้าเนี่ยอยู่ที่การ critical กับ การผิดพลาดด้วยถ้าไม่ค่อยผิดพลาดเลยอ่ะมันจะจบได้ไวครับ เดี๋ยวหาว่าโมครับเอาคลิปอีกคลิปหนึ่งให้ดูเลยครับผมเนี่ยเหลือเวลาเยอะเห็นไหมอย่างที่บอกมันอยู่ที่ความผิดพลาดของเราด้วยแล้วก็การติดคริด้วยถ้าเกิดเราติดคริบ่อยอะไรบ่อยอ่ะมันก็จะจบได้ไวนะครับแต่ผมลองแล้วนะว่ายังไงผมไม่มีอาหารผมก็ไม่ผ่านครับยกเว้นว่ามันไม่ debuff น้ำแข็ง นั่นจะอีกเรื่องนึง สำหรับ DPS นะครับยังคงเป็นน้องการอี้อยู่นะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวอื่นที่แรงกว่านี้แล้วจริงของผมนะครับก็อาวุธยังใช้เหมือนเดิมคือ Amos Bow ขัดเก่ามาขั้น5เรียบร้อยเลเวล90นะครับส่วน Artifact ก็จะเป็นเซต Wanderer Truth ครับเหตุผลเพราะว่าวันนี้เราไม่โดนเรื่องลด Critical นะครับถ้าเกิดเราสังเกตดีๆผมก็เลยจัด Wanderer Troupe ได้นะครับเพราะว่าเอาน้องฉีฉีเนี่ยเข้ามาก็จะได้บวก 15% เข้าไปอีกมันก็เลยคริบ่อยไงแล้วเราก็กินอาหารด้วยใช่ไหมล่ะก็เลยเน้นไปลงเรื่องของ damage นั่นเองครับวันนี้เลยทำได้นะ ต่อไปกลุ่มดาวก็6ดาวตันเหมือนเดิมครับ พรสวรรค์ก็อันแรกเลเวล10เหมือนเดิมครับผม ต่อไปเป็นท่านเทพจงหลีนะครับก็เหมือนเดิมครับเวล70ไม่ได้ปั้นมานะครับอาวุธก็เป็นอันเดิมครับเน้นฟื้นฟูพลังงานธาตุครับก็เลย ulti ได้บ่อยหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ที่ผมเอาออกมา ulti บางจังหวะจะเห็นว่าเอ้ยจะ ulti ทำไมวะมันไม่เห็นเกิด damage เหตุผลเพราะอย่างนี้ครับคือผมอ่ะ ulti เพื่อที่จะได้รับ Attack 20% จากเซต Artifact Noblesse นะครับแค่นั้นแหละจะสังเกตเห็นว่าหลายครั้งผมใช้ skill ulti เนี่ยไม่ได้สร้าง damage หรอกแต่ว่าต้องการให้ตัวเองเนี่ย ทีมของตัวเองอ่ะโดยเฉพาะน้องการวี่เนี่ยโจมตีแรงขึ้นนั่นเองนั่นคือเหตุผลนะครับ ต่อไปกลุ่มดาวก็ ขั้น6เหมือนกันครับแต่ว่าไม่ได้ปั้นนะเนาะ ส่วนพรสวรรค์ก็อย่างที่เห็นครับก็อัพ ulti มานิดหน่อยนะอันอื่นก็ไม่ค่อยได้อัพครับ ส่วนน้องชีชีนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมเลเวล70นะครับมีหน้าที่มาสั่นพ้องธาตุนะครับแล้วก็คอยใช้ ulti เหมือนกันนะครับ แล้วก็อาวุธนะฮะก็อะไรก็ได้พอดีผมลืมใส่ไอตัว Skyward อะ Skyward มันจะฟื้นฟูพลังงานไงน้องเลยออกมา ulti ได้แค่ครั้งเดียวเองทั้งเกมอะไรอย่างนี้ ต่อไปครับ artifact ก็จะเป็น Noblesse นะครับหน้าที่เดียวกับจงหลีเลยก็คือมาคอยใช้ ultimate แต่จะไม่ใช้พร้อมกันนะครับเพราะว่าไอเซต Noblesse เนี่ยมันซ้อนทับกันไม่ได้ก็ต้องใช้กันคนละจังหวะและเวลานะครับเพื่อที่จะได้เพิ่ม Attack 20% ให้การวีนั่นเองนะครับ ส่วนกลุ่มดาวนะฮะก็ยังคง2กลุ่มดาวเหมือนเดิมครับ ส่วนพรสวรรค์ครับก็อย่างละ3ครับไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เนาะเป็นสายฮิลของตี้ปาร์ตี้รองของผมครับ ส่วนน้องโนเอลก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนต้นคลิปไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจากเดิมครับทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับกิจกรรมตีบอสหรรษานะครับก็น่าเสียดายที่วันนี้ผมไม่สามารถที่จะไม่กินอาหารได้จริงๆเพราะ main DPS ของผมโดน debuff ถ้าไม่โดน debuff เนี่ยผมว่าผมทำได้นะเพราะนี่คือ damage ผมหายไป 50% นะครับเพราะว่ามันโดน debuff น้ำแข็งไงน่าเสียดายจริงๆครับโดนมา3วันซ้อนเลยน้องการอี้ของผมน่าสงสารมากก็เอาเป็นว่าเท่านี้กันละกันครับเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมของกิจกรรมใหม่ๆหรือของเกมนี้ไว้เจอกันตอนนั้นนะครับบ๊ายบายครับ